เฮีย โอ้รุนแรงว่ะ ทำไมโหดจังเลยครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ผมลาครับ
ฮะทำไมโหดจังอ่ะ
มาวันแรก
วันแรกเอาหนักเลยเหรอ
เอาเอาเอาเรตติ้งก่อน
โอ้โห
มวยโชว์มวยโชว์ มวยโชว์มวยโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ปฏักเทพซินบีมวยไทยหรือว่าสีเสื้อใหม่ปากบางค้าข้าว
ครับผม
ครับหรือว่าเจนณรงค์ ตอทักษิณเดิม
ครับผม
นะครับ
มีรายการแล้วโหดีใจมาก
ครับ ดีใจมากครับ
เจอกับใครครับ
<laughs>
สกุลใจเล็กแผงกองเปล่าครับ
อืมได้ข่าวว่าเคยเจอกันมารอบหนึ่งตอนไหน
ครับก็สามปีสี่ปีได้แล้วมั้งครับ
อืมวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็พลิกชนะที่รัตภูมิครับที่สงขลา
อืมโอ้ก็ประมาณสามสี่ปีได้แล้ว
ครับ
อืมเราหยุดไปนานเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ
ครับสองสองปีกว่าครับ
กี่ปีครับที่หยุด
ครับไปทำอะไรมาบ้างครับสองปี
ก็เร่ร่อนไปทั่วครับ
เห็นว่าไปอยู่สวีเดนบ้านแฟนนะครับ
ไปอยู่เกาหลี หกเจ็ดเดือนไปอยู่สวีเดนแล้วก็อยู่บ้านบ้างอยู่เข้าค่ายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ แล้วได้ออกกำลังกายบ้างไหม
ก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับคือ ผมก็ ชอบอยู่แล้วที่บ้านพ่อน้องก็ชกมวยสองคนก็ซ้อมด้วยกันที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ซ้อมอยู่ตลอด
ครับผม
นะทำร่างกายตลอดดูดีฮะ
ครับครับ
อืมเนื้อตัวดีมาก
เนื้อตัว ยังเหมือนเดิมเป๊ะ
ครับครับ
ดีกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะ
ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมครับ
ๆเออ นะครับแล้วไฟล์นี้นี่มาซ้อมอยู่สิงห์มาวินได้ไงฮะ
อืม
ก็ตอนแรกพี่เขาขอช่วยมาช่วยปล้ำน้องตะเภาแก้วแล้วก็วันนี้เห็นพี่น้องบอก เสียหนึ่งถามว่าจะมาอยู่ยาวเลยไหม
อืม
ผมว่าถ้ามีรายการก็อยากซ้อมที่นี่ครับเพราะว่าคู่ซ้อมอะไรเยอะครับ
ครับ ครับเรามีรายการพอดี
มาถึงก็มีรายการเลยครับ
มาเพิ่งลงเครื่องมาด้วย
ครับเพิ่งลงเครื่องวันนี้ถึงตอน อ่าสิบเอ็ดโมงสี่สิบครับมาถึงค่ายก็เที่ยงสี่สิบ
ครับ เออแล้วก็เย็นมีรายการเลย
ตอนเย็นมีรายการเลยครับ
อืม
โอ้โห
เมื่อกี้พี่เห็นปั้มกับพวกตะเภาแก้ว
สุดยอด
ครับครับ
ลุงกิจบอลุงรวดก็อยู่นี่
ครับครับ
โอ้ได้คู่ปั้มดีมากนะ
ครับ
ครับ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
อืม
อ่าแล้วเป็นไงกลับมาภาคนี้ในวัยยี่สิบเก้าปี
ก็ตั้งใจครับตั้งใจ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับแต่ว่า
ครับ
ไม่รู้จะได้สักแค่ไหนเพราะว่าเราก็หยุดไปนานด้วยการซ้อมอะไรดูอาจจะดูดีแต่ว่าเวลาต่อยก็มันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม ก็ต้องต้องเคลื่อนไหวร่างกายสักไฟ
ครับ
ครับ
สองไฟเนาะ
อ่าแล้วในอดีตเนี่ยพี่เคยต่อยกับกับพวกไหนบ้างนักมวยดัง
ใช่ครับ ก็ ช่องเจ็ดคือเกือบทุกคนนะครับพี่มีพี่รถเหล็กสีมาเพชร
ๆครับมีใครบ้างพี่
มาประลอง ฉลามทองสิทธิผานนท์
อืม
แล้วก็ยิ้มสยามแผงกองปราบเสือคิม
เสือคิม
อืม
เฟอร์รารี่
ครับ
อืม
อ่าอะไรอีก
โอ้โหต่อยเยอะนะ
ครับครับต่อเยอะครับ
คือมวยดังๆทั้งนั้นเลยที่เอ่ยมาเนี่ย
ครับคือลุ่มๆดอนๆครับเพิ่งมาอยู่กับนายหัวก็ฟอร์มดีขึ้นมนขาว
อืม
มาอดีตพวกนี้ได้ได้ต่อยหมดครับ
อ่าต่อยหมด
เพราะว่าเมื่อก่อนเราซ้อมกันเองอยู่ที่บ้านบางทีโอกาสมันก็น้อยใช่ไหมพี่เดี๋ยวนี้มันต้องมี
ครับ ครับ
คนสนับสนุน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือนักมวยสบายนะพี่
ครับเอ่อ
<laughs> ไม่มีใครสบายกว่านักมวย
ครับก็ตอนนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแล้ว
ครับมันเหนื่อย มันทุกช่องทางเข้าหาใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนใช่ครับ
มันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันมากขึ้นด้วย นะครับผมอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างกลับมาภาคนี้
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ถามตลอดทั้งในเฟซใน TikTok ใน ไอ จี ก็ถามตลอดว่ามีรายการชกวันไหนจะกลับมาชกเมื่อไหร่ก็วันนี้ก็มีรายการชกแล้วนะครับวันที่สามที่ลุมพินีนะครับ ก็ครั้งแรกในรอบสองปีกว่าๆก็จะตั้งใจซ้อมและจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับชกสนุกเหมือนเดิมครับ
ครับผม
อืมโอเคครับขอบคุณ
ตามสโลแกน
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ